ออฟฟิศ หนึ่งศูนย์หนึ่ง PRODx Podcast สนับสนุนโดย PRODx Creative Academy สถาบันเรียนศิลปะออนไลน์ที่ดีที่สุดสำหรับคุณ
สวัสดีครับ ผมเนสสิริชัยสิริชัยสุทธิกรนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Office หนึ่งศูนย์หนึ่ง ProdX Podcast นะครับ หัวข้อในวันนี้ที่เราจะมาพูดถึงก็คือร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 อก็คือลอลิงสามตัวแล้วก็รอเรือสองตัวนะครับ ล้มเหลวและเรียนรู้ การที่เราจะล้มเหลวได้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติของทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมไม่ว่าเราจะทำอะไรสักอย่าง เราก็ต้องเกิดการล้มเหลวก่อนอยู่ดี แม้กระทั่งเรื่องง่ายๆอย่างแบบการเล่นเกมหรือว่าการอ่านหนังสืออะไรต่างๆ ในเบื้องต้นอาจจะแบบว่าเราเล่นได้ไม่ดี หรือแบบว่าไม่มีใครที่เล่นเกมไหนสักอย่างแล้วแบบเพิ่งเล่นน่ะแล้วเก่งเลยทันที หรือว่าการอ่านหนังสือเราตั้งเป้าไว้ว่าเฮ้ยเราจะอ่านหนังสือห้าเล่มเนี้ยให้จบภายในหนึ่งเดือนนี้ แต่กลับกลายเป็นว่ามีหนังสือเล่มนึงที่เราไม่สามารถอ่านจบได้ เพราะว่าคนเขียนมีเทคนิคการเขียนที่แบบค่อนข้างที่จะลึกซึ้งเกินไปจนเรายากที่จะเข้าใจ พอหนังสือที่เราอ่านมันยากที่จะเข้าใจเนี่ยมันก็จะทำให้เราไม่อยากอ่าน เพราะว่าเราไม่อินกับมันอะไรเงี้ยสองอย่างนี้ก็จะเป็นการล้มเหลวอย่างหนึ่งในการทำกิจกรรมการเล่นเกมแล้วก็การอ่านหนังสือครับ ซึ่งเรื่องทั่วไปผมคิดว่าน่าจะทุกเรื่องจะมีการล้มเหลวอยู่แล้ว แต่อยู่ที่ว่าเมื่อเราล้มเหลวไปแล้วเนี่ยเราได้อะไรจากมันหรือเปล่า บางคนเปิดธุรกิจส่วนตัว บางคนบอกว่าทำงานอยู่ในออฟฟิศเนี่ยได้เงินเดือนเดือนละ สองหมื่น สามหมื่น อะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเราอายุขนาดนี้แล้วอะเราจะอายุประมาณสามสิบต้นๆจะเกือบสี่สิบแล้ว แต่ยังได้เงินเดือน สามหมื่น ก็รู้สึกว่าตัวเองต้องขยับไปทำอะไรสักอย่างแล้วแหละ ก็เลยออกมาขายของทำกิจการทำบ้านของตัวเองให้เป็นร้านค้าอะไรเงี้ยความล้มเหลวก็จะตามมาละ เปอร์เซ็นต์ความล้มเหลวก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็คือช่วงแรกอาจจะไม่มีคนมาซื้อของ เพราะว่าเขายังไม่ได้รู้จักร้านของเราดีพอขนาดนั้น หรือว่าเรายังไม่ได้ทำการโปรโมท marketing อะไรต่างๆอะไรเงี้ย สิ่งที่เราตั้งไว้ว่าบ้านเราเนี่ยแหละ จะเป็นจุดที่คนต้องมาซื้อของ หรือเราอาจจะวางแผนลง Grab ลงอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับ ความล้มเหลวเริ่มต้นมันก็จะมีอยู่แล้วแหละ มันไม่มีทางที่คุณเปิดร้านปุ๊บแล้วคนแห่มาซื้อแบบปุ้งปังอะไรเงี้ย ยกเว้นแต่คุณจะเป็นเน็ตไอดอลหรือว่าดาราสักอย่างนะครับ พอมันเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ย มันก็จะมีอยู่สองทางก็คือ คุณท้อเลยว่าแบบทำไมมันไม่เป็นอย่างที่หวัง คุณท้อเลย สองคือคุณเรียนรู้กับมันว่าทำไมคนถึงไม่มาซื้อนะ มันมีทางไหนบ้างที่จะแก้ไขวิธีนี้ที่มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดอะซึ่งผมคิดว่ามันมีทางแก้แน่นอน แต่ว่าเราอาจจะต้องขยับขยับไปเรื่อยๆ มันจะไม่มีสูตรสำเร็จแบบว่าโอเค คนไม่มาซื้อแล้วคุณทำอย่างนี้ คนจะแห่มาซื้อทันทีอะไรเงี้ย ไม่งั้นคนทั้งโลกก็น่าจะรวยไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการล้มเหลวและเรียนรู้ของเราอะเราต้องคิดให้ออกว่าการล้มเหลวที่เราทำไปอะเราพลาดอะไร หรืออะไรมันเป็นจุดที่ทำให้เราล้มเหลว แล้วก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดไว้ตั้งแต่แรกอะจริงอยู่ที่ถ้าเกิดว่าเราวางแผนมาดีแล้ว สมมติว่าการเปิดร้านค้าของเราง่ายๆ เราวางแผนมาดีแล้วว่าเฮ้ยเราไป research หมู่บ้านเราทั้งหมดก็ไม่มีร้านค้าไหนนะ ถ้าเราเปิดเราก็น่าจะเป็นที่แรก แน่นอนว่าก่อนที่คุณจะออกจากงานมาคุณมาเปิดร้านค้าคุณก็ต้องคิดไตร่ตรองอย่างดีแล้วถูกไหมครับ แต่พอ เราลงมา action จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างเงี้ยเราก็ต้องหาวิธีรับมือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่แค่การออกมาขายของ ผมอยากให้ทุกคนลองนึกถึงปัญหาของตัวเองดูนะครับหรือทุกย่างก้าวที่เราได้ทำลงไป ไม่ว่าจะเป็นงานในออฟฟิศก็ได้ หรือว่างานที่คุณอาจจะทำแล้วแบบไม่มีความสุขอยู่อะไรประมาณนี้ลองคิดดูครับว่าทำไมเราไม่มีความสุขกับที่เนี้ยที่เราทำงานอยู่ มันก็คือความล้มเหลวอย่างหนึ่งนะความล้มเหลวทางจิตใจ อาจจะไม่ใช่ทางร่างกายอะไรเงี้ยเป็นการล้มเหลวจากภายใน ว่าทำไมเราถึงไม่มีความสุขกับการทำงานที่นี่เหมือนแต่ก่อน ในช่วงปีแรกที่เราได้เข้ามาทำงานเรารู้สึก happy มากเราเลยเราได้รู้สึกว่าเราเจอเพื่อนใหม่ๆ งานค่อนข้างที่จะท้าทาย แล้วก็ทุกครั้งที่จบงานได้แล้วเรารู้สึกสบายใจมีความสุขอะไรเงี้ย แต่วันนี้มันเหมือนกับว่าเราทำงานหนักขึ้น และทำไปก็รู้สึกไม่ค่อยมีความสุขอะไรเท่าไหร่ ลองหาปัจจัยดูครับ ลอง list มาประมาณ ห้า อย่างว่าสิ่งที่ปีแรกมีกับสิ่งที่วันนี้มีมันแตกต่างตรงไหนบ้าง นั่นก็คือเรากำลังจะเรียนรู้ในการล้มเหลวทางภายในของเรา มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนไปก็ได้ถ้าคุณนึกดีๆอย่างเช่น หัวหน้างานเปลี่ยนหรือเปล่า หัวหน้างานคนแรกเข้าใจลูกน้องได้ดีกว่า แบ่งเบางานให้ลูกน้องแต่ละคนได้ดีกว่าอะไรประมาณนี้ครับ หรือเพื่อนร่วมงาน ปีแรกที่เราเข้ามาแล้วเรามีความสุขอะเพราะเพื่อนร่วมงานหรือเปล่า เพื่อนร่วมงานที่เข้ากันได้คุยกันได้ทุกเรื่อง แต่ตอนนี้เพื่อนร่วมงานกลุ่มนั้นหรือว่าคนคนนั้นนะหายไปแล้ว มันเลยทำให้บรรยากาศออฟฟิศในการใช้ชีวิตของเราอะและในการทำงานของเราอะมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป อันนี้ก็ลองเรียนรู้จากการเปรียบเทียบระหว่างปีแรกกับปัจจุบันของเรานะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองไปคิดดูนะครับว่าสิ่งที่เราล้มเหลวอยู่หรือว่าอาจจะล้มเหลวไปแล้วอย่างเงี้ยลองมานั่งคิดดูว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร เราจะได้ข้อสรุปต่างๆ มากมาย แล้วก็จะทำให้เรารู้จักตัวเองได้มากขึ้นนะครับ แล้วมันจะทำให้เราในอนาคตอ่ะจะไม่ล้มเหลวแบบเดิมอีกแล้ว เพราะว่าเราได้เรียนรู้กับมันแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณล้มเหลวไป แต่ว่าคุณไม่ได้ทำความเข้าใจมันว่ามันล้มเหลวเพราะอะไรอ่ะ คุณอาจจะเสียประสบการณ์การล้มเหลวของคุณไปฟรีๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Office หนึ่งศูนย์หนึ่ง PRODx Podcast ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ